อาทิตย์ทำอะไรอ่ะ
เก็บเห็ด
เห็ดอะไรเหรอ
เห็ดโคน
ไหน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 
หลังบ้านเลย
อู้
อู้
ว้าว
ไม่เห็นอ่ะ
ข้างในเต็ม
เก็บอันนี้
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยนะ ถ่ายเฉพาะเป็นโคนก็ได้พ่อ โอ้โน
อืม
ไม่ต้องลึกก็
ฮะ
แต่มันยาวแต่มันไม่ได้ใหญ่ไง ให้ดูอีก
โอ้แต่ดูหน่อไม้เยอะเลย
เอาไปนั้นน่ะ ซุปหน่อไม้อ่ะ อุ้ย นี่ โอ้เต้
หืม
นี่
เริ่มงอกก็มี
อืม อุ้ยมดมันกินพ่อ ข้างล่างเป็นจอมปลวกปะ โอ้ทางนี้อีกไก่เคลียร์หมดเลยอ่ะ
นี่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 
โอ้ หลังบ้านเลย อืม เพิ่งงอกอ่ะ
เก็บเห็ดในอะไรนะในโก
แก้วมังกร
แก้วมังกร
ในกอไผ่ก็มีนะ โอ้ แกงพ่อจะผัดกะเพราเหรอ อยากกินบ่
อืม
ไหน ตรงไหนทำไมจะเอาถึงจน เหยียบไหมพ่อไม่ใช่ตรงพ่อด้วยบอก
อ่าไปไปไป นี่นะครับก็
ดอกใหญ่ล้มแล้ว
มาเก็บเห็ดกันครับ ใต้โกใต้โกอะไรนะแก้วมังกร
พ่อมันเหี่ยวเกือบหมดแล้วตัว
อืม
อุ้ยอะไรวะ
ไม่รู้เป็นไม่รู้งอกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่นี่ ขาตั้งผิดเลย นู่นกองนู้นไผ่ก็ไม่เจอหนามไผ่ก็หนามแก้วมังกร
โอ้ยเจ็บ โอ้ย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  โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยหมดหมดหมด เหลือดอกใหญ่ตรงเนี้ย โอ้ย โดนมดกินเนี่ย
ปลวกตัวน่ะ
<laughs>
เห็นไหมน่ะ
เห็น
เออไม่ได้ปลวกกินไอ้ปลวกกินเห็ดปลวก